ว่าลิ
โอ้ลิ้น
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรัก นะครับ
ดิว
โอ้โ
เช้าๆนะครับพี่น้อง
มาไหมน้อง
ห
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
นี่คือสิ่งที่ผมชอบเลย
นี่ฮะเอฟซี ทุกท่าน
อันนี้แซ่บไหม
เนื้อแห้ง โอ้นี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
คอยลิ้นหมู
โอ้โห แจ่วมาจากบ้านลุงนี้
เจล ถูกต้อง
ผมบอกตรงๆไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อย เพราะว่าลุงนี้ทำอะไรก็อร่อย
อืม ใช่
นั่นนะ
นอกินเป็น
มามามา
ปวดปากกามาดู
มาดูมาดู มันเหี่ยวแล้วได้นี่ได ฮะเอาก่อนด้วย
เอาก้อนแล้วก้อนนะ
เอาก่อนเลยเหรอ
ไม่ไปเลยบ่หอดเนี่ยมันไกล มาทุกทางมา
เอาก่อน ล่าสุดนะน้องปอนให้เอาก่อนนะ เอฟ ซี เราก็เลยต้องเอาก่อน
เอาเลย
มาเด้อกินข้าว กินเฮา ล่าสุดในซี
มาครับพี่น้อง เอฟ ซี
ผมก็จะมากินเฮา โอ้โหมันใช่เลย น้ำพริกแล้วก็ผักลวกอือหื
อืม
อเต็มคาราเบล อือหือ อืมผักลวก
หมูโอ้ยตุยแจวเลย กระปูอือ
อ๋อทำสิบอกลุงนี่ก็ตำหลายๆได้ลุงนี่ว่ะ
อือ
ทำหน่อยพ่อเนาะ มันเบิดเดียวน่ะ
มันจะจำไหมเนาะ
อย่าอย่าตัวแห้งไรบ่
อืมจำเอานะ
มาผักแล้ว
บอก
อืม อือหือ
แล้วเมื่อคืนนี้เขากินเถอะ เมื่อคืนนี้เขากินเถอะ
ผักกะเพรา
เมื่อคืนเรากินเฟอไข่เจียวผัดกะเพรา
อืม
อืมขอไข่เจียวข้าวไข่เจียวจานหนึ่ง
อือหือ
ตอนเย็นเด้อ กิน ตอนเย็นเรากินเอาเป็นคนไทย
อือ
เขาซื้อ
มานะ
หือ
ซื้อมาหมดแล้ว
อืม
คณะเนาะมึงเราแรงเนาะ
มาเลยมาเลย
หมูกรอบเนาะ
จะพาเขา จะพาเขากลับทำเลยเด้อ
อือหื อ
หมูกรอบเนาะตะเลนเนาะ
ถ้ากลับทำอะไรมันเพื่อกับเขามัน
อืม
เพราะว่าเรามีหมู
ก็
เร็วๆน้อง
กะเพรา
มาอยู่
ปอน
กะเพราหมูกรอบมา
กะเพราหมูกรอบ
อืม
ข้าวของแม่จัดเองนะแม่ยังข้าวไม่หมด
อันนี้ลิ้นนะ เอฟ ซี
นี่เด่นเนี่ย
ข้าวล่ะ
อือหื
ข้าวใครอยากได้เท่าไหร่ก็ตักเอาเอง
อ
อืม
ข้าวอ่ะ
อืม
พอนะเอาตักให้แม่หลายโทษแม่หลายพะโล้กลับ
บอกบอกยายว่าไม่ต้องมาเขาเด้อ
อืมบอกใหญ่ไป
อือหือ
ตายได้ทำมาเข้าไปฮ่า
ฮะ
ขา บ้านมาคนจะมาเข้าไปเถอะ
บอกทางตาทางยายแล้วไม่ต้องมาเขา อันนี้เขา กินเครื่อง
อือหือ
มดก็คือมด
มันสุดจริงอะไรจริง เอฟ ซี
อืมหมักอูบครับ
มักอื้อ
อื ม
อือหือ
งอก
อืม
เอารากผักชีไปใส่ต้มตอนเที่ยง
งอก
อืม
โอ้มีงอกเลยเหรอ
เราก็งอก
หมด
เจียวเจ้าให้งอกหลาย
เท่า เท่าแล้วตัวห้องนี้เนาะ
อืม
เต็มแล้ว
อ่าแม่ก็เอา
เต็มไปหมด
ครับเดี๋ยวข้าวก่อนครับ
อือหือ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโกไลนะครับผม
เป็นยังไงตามอีดูแจวเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโกไลนะ
โอ้เจียวแซ่บ เพิ่นได้ยินหรือเปล่าฮะ
ลุงนี้เดี๋ยว
อืม
อืม
เอื้อน
เจียวเจียวแซ่บ
โอ้มีซอย
เอินซื้อเพิ่นในตัว
ซอยจุด้วยนะครับผม
อืม
ใส่ตัวจุ
เด่นเนี่ย
อืม
อื้อหือมันใช่เลยนะ เอฟ ซี
เถิดก็
ฮะ บ้า
อืมเขาให้หาเมียบอกคุณบุญได้เฮ้ยเมียสองของสองไปหาบ้างคุณบุญเลยล่ะ
อืม
ใช่
เอาเฮ้อเลยเป็นซิปพุ่น ฮะ
น้องชายมีเซลแอดไนแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแล้วทีนี้
เจียวบ้านนี้อร่อยนะ เอฟ ซี
ไม่เอาบ่บ้านพังแดงเหมือนน้องอ่ะ
เพราะว่าต้องหาเพิ่มแล้วล่ะ
เอาบ้านพังแดงด้วยเนาะ
เอาสู่บ้านโลดเป็นหยัง
เอาเอิญบอกเพิ่นเอิญบอกน้องชายหาให้ในบ้านพังแดงนะ <laughs> คือว่ากล้าว่าสัน
ยำกู
<laughs> บอกปุ้ยหาให้ในบ้านพังแดงนะวังสิ
กินข้าวกันนะครับผม
ข้าวไม่กินเหรอ
กินอยู่
โอ๊ย เขาไม่ได้ปีนชมเขาเลยเนาะออด
อืม
ใครน่ะ
ไหน
ใครยืนอยู่น่ะ
ไหนเลยนี่
นั่นดิ
เอาแหละ ตรงที่เราไปกินมาม่า
อืมมีคนยืนนั่นน่ะ
ไหนเราก็เห็น
ไม่ใจ
ซูมดิพวกอะไร
อืม
ฮะ
กินข้าวเด้อ
นั่นน่ะเขายืนเบิ่งเฮ้าอยู่น่ะกินข้าวกินข้าว
นั่นไงต้นตะเคียนน่ะ
เอาอันผู้อยู่บนเขาน่ะกินข้าว
ไม่มีผู้ใดแต่ละ
บ่
มันช่องว่างมั้งอันน่ะ
นู่นตรงที่เราไปลงคลิปน่ะ
อืม
ไปไหน ยอดสุดเลย
ไม่น่าละขึ้นมันดีเนาะตรงนั้น นั่งลงคลิปตรงนั้นเร็วมากเลย
มันไก่เสาเนาะ
อืม นั่นอันที่ที่เราเห็นงูน่ะ รูปๆนั่นน่ะ
งูอีดีน่ะ
งูเขียวไหม ที่มาเห็นงูเขียวน่ะ
ลุกนั่นมั้ง
อืม
มันดูเหมือนใกล้ๆเนาะพอขึ้นไปแล้วมันไกลมากเลยเนาะ
เขาคิดว่าสิได้ตีนหมูเพราะว่าสิซื้อโซนซื้อตัวซื้อตีนหมูมาต้มเถอะเนาะ
อืม
โอ้ได้ตีนหมูเจียวเลยแล้ว
อีหยังก็คนไทยเขาเอิ้นอีหยังก็อืมมีแต่ตีน
มันมีแต่ตีนงัวเมื่อกี้นะ
ตีนหมูก็เอาตัว
วัว มันตีนเดียว
บอก
ตัวก็ได้กินผู้เดียวแล้ว
หืมรถเป็นยังเอามาปาดเนื้อมัน
ต้มให้มันเปื่อยให้มันซดน้ำเอา
ก็บอกมันหมด
ทำไมจะเอายุ่งมาเยอะเนี่ย
ไม่ จับปะจับปะอยู่เนี่ย
อันการน้ำฮ้อนดำมันไอ้สัก
นี่เด้กินตัวหนึ่ง
เนี่ย
เนี่ยได้กินกาดำ
มึงกาดำตาไปลงหน้าพุ่น
กินตาบรามกัน
โอ้ขันคอให้บันนี้ผัดสำลัก
มาโทรศัพท์
ตัวนั้นก็เปิดแล้วก็อันมันก็ฮ้อนแล้วดอกข้าวเดียว
ไม่เป็นไร
อืม
เฮาก็ค้านไปหากาดำเฮาก็จนกินกาขาว
อืม ทำไมมัน
อันเพชรเจียวนี่เด้อเฮ้ย
บ่เอาให้ตุย้ำใหญ่เนาะ
มันมีเงอ
บ่
มันอืม
มัน มัน
มาปลายมันบ่เนี่ย
อืมมันมีเงอแล้วฉันก็เลย
มันหลายก็ต้องกิน
ฉันก็เลยปิดมาอืมมันเอาสีเหลืองๆมันมีเงอแล้วอืม
เนาะ บอก
ก็เลยเอามาต้ม
อืมใช่เลย โอ้ อันนี้เนาะดอกแค
ส้มหมูเขาทานได้กินได้ออด
ยอดดอกแคนะ
เมื่อวานเลยเจอแบบ
แซ่บ
ที่นางปิ้งไปเมื่อวานเลย
อืมแซ่บส้มหมูอันเดียวกันนะ
อืม ฮะ
มือจังปิ้ง ทำว่าสิปิ้งอยู่เมื่อเช้านี่
อืมตอนนี้ยังสวย
ก็มือมือมันเฮ็ดกระแซบนะ
เท่จังเลย
อืม
ฮัลโหล
ยัง กินข้าวอยู่ เจ้าไปแล้วบอก
บรรยากาศ
เจ้าไปแล้วไปตอนเลิกสะ บอกกินข้าวสักก้อน กินกับอันกล้วยย่างลิ้นหมู มา กินแล้วก็แต่งเครื่องไปเจ้าจ้า
เบลาบะ
เดี๋ยวเราก็สอบถามนะว่าไปหรือยังเลย เอฟ ซี
อืม
อ่ะก็ กินข้าวน้ำเดียวนะพี่สุดแสนอร่อยนะฝากคลิปไว้ตอนนี้ก่อน นะครับผมสวัสดีครับ